แผ่นรองเท้าหน่วยความจำ AI
10 หยวนครับ 10หยวนคู่ละ10 หยวน
ขอเลือกหน่อยนะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลนายอยู่ไหน
ฉันกินข้าวกับเพื่อนอยู่
เสียงดังจังกินอยู่ที่ไหน
ที่กินข้าวก็ต้องเสียงดังสิ
พ่อค้าอันนี้เท่าไหร่
อ๋อแป๊บนะ นี่ไม่คุยด้วยแล้วอาหารมาเสิร์ฟแล้วแค่นี้นะ
ซื้อ2 อันลดหน่อยได้ไหม
ซื้อ2 อันลดให้5 หยวนเป็น15 หยวนแล้วกัน
โอเคฉันเอา2 อันนะ
ได้
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย
เห็นแล้ว
รองเท้าหน่วยความจำ AI เฮ้ย
ไป วางของไว้เลยมีใบอนุญาตหาเร่ไหม
คุณตำรวจผมเพิ่งทำครั้งแรกให้โอกาสสักครั้งเถอะ
ไม่มีใบอนุญาตถือว่าขายโดยไร้ใบอนุญาตและขวางทางเดินบัตรประชาชนของคุณ
คุณตำรวจพวกคุณฉลาดมีไหวพริบให้โอกาสสักครั้งเถอะ
อย่าพูดมากบัตรประชาชน
เฮ้ยสมัยนี้เงินหายากจริง ถือว่าผมซวย สถานีตำรวจโยหมาตี้นี่อย่าเดินเร็วนักสิ เมื่อกี้ฉันกลัวจนขาอ่อนหมดแล้ว
แล้วบอกว่ากินข้าวกับเพื่อนแต่ถูกตำรวจจับเพราะขายโดยไม่มีใบอนุญาตรางวัลยังหาเงินไม่พอเหรอ มีเวลาก็กลับไปนอนหาได้ไม่เยอะไม่ตายหรอกหน้านายต้องการใช้เงินมากเลยเหรอนี่มันตี 1กว่าแล้ว เดิมทีฉันต้องได้นอนหลับสบายอยู่บนเตียงถูกนายปลุกแบบเนี้ยถึงตี 3ฉันก็ยังไม่หลับแน่
ทำไมใช่เพราะนายที่จะเป็นแบบนี้เหรอ ฉันยุ่งมาทั้งวันข้าวสักคำยังไม่ได้กินเลย
นายพูดอะไร
เงินฝากประจำฉันถอนไม่ได้เพราะเงินที่นายเสียไปคืนมาฉันต้องมาตั้งแผงกลางคืนหวังที่แต่ไม่มีประโยชน์
ฉันบอกแล้วไงว่าไม่ต้องให้เงินฉัน
ฉันมันเลวเองพอใจหรือยัง
นี่มีอะไรค่อยๆพูดกันได้ไหม เฮ้ยระวังรถด้วย
เป็นเพื่อนกับนายไปตายซะ ฉันถูกรถชนตายก็สมน้ำหน้าแล้ว
มีอะไรค่อยพูดกันสิเฮ้ย